ในครั้งที่แล้วนะครับเราทำความรู้จักกับการทดสอบด้วย การทดสอบด้วยอัตราส่วนนะครับแล้วเราก็มีสามกรณีนะครับในกรณีที่สามที่ลิมิตของเราเท่า เท่ากับหนึ่งจะทำให้เราไม่สามารถสรุปอะไรได้จากการทดสอบนี้นะครับซึ่งตัวอย่าง ห้าจุดสี่จุดเก้า นี้ก็จะแสดงว่าถ้า ถ้า L เท่ากับหนึ่งแล้วมันสามารถออกได้ ทุกรูปแบบนะครับก็คือทั้งรูออก อันนี้ขออภัย จากครั้งก่อนนะครับตัวนี้ต้องลู่เข้าสมบูรณ์นะครับ ลู่เข้าสมบูรณ์ ลู่เข้ามีเงื่อนเงื่อนไขหรือลู่ออกนะครับเป็นไปได้หมดหมดเลยดังตัวอย่าง ในหมายเหตุ ห้าจุดสี่จุดเก้า นะครับสำหรับข้อหนึ่งนะครับข้อ ข้อ ข้อหนึ่งไอ้เจ้าลิมิตของ a n บวกหนึ่งส่วน a n นะครับตัวนี้คืออะไร มันก็จะเท่ากับ ลิมิต ของ หนึ่งส่วน n บวกหนึ่งยกกำลังสองนะครับ หารด้วยนะครับหารด้วย หนึ่งส่วน n กำลังสองซึ่งจัดรูปใหม่ เป็นลิมิต n กำลังสองส่วนด้วย n กำลังสองบวก สอง n บวกหนึ่งนะครับเอาค่าสมบูรณ์ออกได้เพราะว่าเป็นบวกอยู่ละแล้วหรืออาจอ่าเป็นบวกนะครับตัวนี้เราก็ใช้โลโลปิตาลไปนะครับซึ่งมันจะได้ออกมาเป็นหนึ่งนะครับ ซึ่งสรุปไม่ได้แต่ว่าเราเคยทราบมาก่อนแล้วนะครับว่าไอ้เจ้าตัวตัวนี้นี่นะครับมัน มันลู่เข้าสมบูรณ์นะครับตัวนี้ลู่เข้าสมบูรณ์ ดังนั้นแสดงว่า มันมีกรณีที่ลิมิต ของอัตราส่วนเป็นหนึ่งแต่ว่าลู่เข้าสมบูรณ์นะครับถัดไปเรามาดูข้อสองบ้างนะครับข้อ ข้อสองตัวนี้ก็จะคล้ายๆกัน ตัวนี้ขอขอทำแบบเร็วๆนะนะครับ ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า an นะครับมันก็จะมีหนึ่งส่วน n บวกบวกหนึ่งค่าลบไม่ต้องคิดนะนะครับขณะที่ an มันเป็นหนึ่งส่วน n แต่ว่ามันเป็นตัวหารมันก็เลยจะได้ตัว กลายมาเป็นตัวนี้ออกมาซึ่งเท่ากับหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งเท่าเท่ากับหนึ่งเหมือนกันแต่เรารู้ ว่าตัวนี้มันลู่เข้ามีเงื่อนไขนะครับดังนั้นก็ ก็มีกรณีที่อัตราส่วนเป็นหนึ่งแล้วลู่เข้าแบบมีเงื่อนเงื่อนไขนะครับ ข้อสุดท้าย นะครับข้อสาม ลิมิต ของ an บวกหนึ่งส่วนด้วย an นะครับแต่สังเกตว่าค่าค่าสมบูรณ์ของพวกนี้นี่มันจะเป็นหนึ่งหมดนะครับเป็นหนึ่ง หนึ่งหมดดังนั้น ได้หนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งนะครับแต่เรารู้แล้วเราว่าค่าค่านี้มันคืออะไรครับอนุกรม ของหนึ่งลบ หนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งซึ่งเราทราบแล้วเป็นตัวอย่างต้นๆเลยว่าตัวนี้มันลู่ออกนะครับดังนั้นก็มีกรณีที่อัตราส่วน เป็นหนึ่งแล้วก็ลู่ออกด้วยนะครับ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ ลองดูตัวอย่าง ห้าจุดสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะ นะครับตัวนี้ขอใช้หนังสือตรงลิมิต ของ an บวกหนึ่งส่วนด้วย an นะครับซึ่ง ตัวนี้ในหนังสือข้อข้อนี้สังเกตไหมครับว่าเขา เขาไม่ต้องดูพวกลบอะไรต่างๆแล้วก็เนื่องจากเป็นบวกก็เลยเอา เอาค่าสมบูรณ์ออกกันเลยทีเดียวนะครับทีนี้ก็แทนแทนค่า an บวกหนึ่งก็แทนค่า n ด้วย n บวกหนึ่งนะครับ n บวกหนึ่งบวกสองได้ n บวกบวกสามตัวนี้แทน n ด้วย n บวกหนึ่ง แล้วก็ n บวกหนึ่งตรงนี้กลายเป็น n บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็ก็คือ n บวกสองนะครับ ทีนี้ไอ้เจ้า an ก็คือ ตัวตัวนี้เนาะแต่มันไปหารก็เลยเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับ ทีนี้มันก็จะมีการตัดกัน n บวกหนึ่งกับ n บวกบวกหนึ่งตรงตรงนี้เหลือ n บวกสามคูณกับ n นะครับส่วนด้วย n บวกสองคูณกับ n บวกบวกสองซึ่ง ถ้าเรากระจายมานะครับ กระจายมาได้ n กำลังสองบวก สาม n ข้างล่างเป็น n กำลังสองบวก สี่ n บวกสี่ ซึ่งตัวนี้เราเอา n กำลังสองหารทั้งเศษและส่วนเราจะสรุปได้ได้ว่าลิมิตของมันจะเท่ากับหนึ่ง นะครับ ดังนั้นพอเป็นหนึ่งก็จะทดสอบด้วยอัตราส่วนไม่ได้นะครับใช้การสรุป ด้วยการทดสอบด้วยอัตราส่วนไม่ไม่ได้ก็เลยจะไปใช้ข้ออื่นแทนนะครับว่าจะทำได้หรือไม่ โอเคเมื่อเราใช้การทดสอบด้วยอัตราส่วนแล้วสรุปไม่ได้นะครับเราก็ มาดูกันว่าถ้าเราใส่ค่าสมบูรณ์ เข้าไปนะนะครับตัวนี้จะเป็นอะไร ปรากฏว่ามันได้ออกมาเป็น sum อ่า ไอ้เจ้า เนื่องจาก สำหรับ จำนวนนับ n นะครับไอ้เจ้าใส่ค่าสมบูรณ์ไปลบหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่ง n บวกสองส่วน n คูณกับ n บวกหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ เอาเครื่องหมายลบเอาลบหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่งออกได้ ซึ่งตัวนี้ผมจะแยก n หนึ่งส่วน n ออกนะครับ n บวกสองส่วน n บวกหนึ่งเหลือหนึ่งส่วน n ซึ่ง ไอ้ ตัวนี้นะครับตัวนี้ n มันมากมากกว่าหนึ่งเนาะตัวนี้ n บวกสองส่วน n บวกหนึ่งก็จะมากมากกว่าหนึ่งด้วยเพราะไปคูณกับหนึ่งส่วน n ซึ่งเป็นค่าบวกก็จะมากกว่าหนึ่ง หนึ่งส่วน n ซึ่งเป็นมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับทีนี้โดยการ โดยการ ทดสอบอนุกรมด้วยการเปรียบเปรียบเทียบเนาะตัวนี้เป็น ลำดับบวกนะครับตัวนี้เป็นลำดับบวกโดยโดยโดยแท้ นะครับ แต่ปรากฏว่าอนุกรมของตัวกลาง ก็คือหนึ่งส่วน n ลู่ออกนะครับไอ้ตัวที่อนุกรมของตัวที่มากกว่าก็จะลู่ออกด้วยนะครับ แต่นะครับในการที่เราทราบว่าไอ้เจ้าอนุกรมของ ค่าสมบูรณ์ของอันดับนั้นมัน ลู่ออกนะครับ เรายังไม่สามารถสรุปได้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับไอ้เจ้าอนุกรมของ เอ เอ็น เองว่ามันลู่เข้าหรือลู่ออกมัน เป็นไปได้หมดนะนะนะครับดังนั้นในการทดสอบตัวนี้ของอนุกรมสลับนี่เราก็สิ่งแรกก็อย่างที่เราเคยบอกแล้วเราก็จะไปดูว่า ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า อนุ ลำดับบวกที่ทำให้เกิดอนุกรมสลับตัวตัวนี้มันมีค่าลิมิตเป็นอย่างไรนะครับ ส่วน ข้อเท็จจริงว่า ลำดับอนุกรมของค่าสมบูรณ์ ลู่ออกใส่เป็นหนึ่งดอกจันนะครับ พิจารณานะครับพิจารณา อันนี้เราจะดู ลำดับตัวนี้นะครับพพิจารณา n บวกสองส่วน n n บวกหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้เรา ตัวนี้นะครับมันก็ จะได้ว่า จะได้ว่าลิมิต n บวกสองส่วน n n บวกหนึ่งนะครับ เท่ากับลิมิต n บวกสองข้างล่างกระจายเป็น n กำลังสองบวก n นะครับ ตัวนี้นี่ จะออกมาเท่ากับศูนย์ เราอาจจะเอา n กำลังสองหารหารตลอดก็ได้หรือใช้โลบิตาลก็ได้นะครับตัวนี้จะออกมาเป็นศูนย์นะครับทีนี้พอมันออกมาเป็นศูนย์ นะครับหวังว่าจะจำจำกันได้ว่าสิ่งที่เราจะต้องทดสอบต่อนะครับ ก็คือนะครับก็คือเราจะต้องเช็ค ว่า เอ เอ็น เป็นลำดับไม่เพิ่มด้วยนะครับตัวนี้ ดังนั้นเรามาดูกันต่อว่า เอ เอ็น ของเราเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งในการพิจารณาว่าตัวนี้เป็นลำดับ เป็นลำดับ ไม่เพิ่มนะครับเราก็อาจจะใช้ อนุพันธ์หรือสำหรับข้อ ข้อนี้การจัดรูปอาจจะทำได้ง่ายนะครับ เนื่องจาก n บวกสอง ส่วนด้วย n คูณกับ n บวกหนึ่งนะครับผมแยกเป็น สองส่วน บวกกับสองคูณกับ n n บวกหนึ่งนะครับซึ่ง ตัวแรกนะครับ n ตัดกับ n ก็จะออกมาเป็นหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง นะครับบวกกับสอง n n บวกหนึ่งนะครับ เป็น ลำดับ ไม่เพิ่ม ตัวนี้จากการจัดรูปเห็นได้ง่ายว่ามันเป็นลำดับไม่ไม่เพิ่มเพราะว่ายิ่ง n เยอะค่านี้ก็จะน้อยนะนะครับ n เยอะค่าค่านี้ทั้งหมดก็จะน้อย ก็เลยว่าเป็นลำดับ ไม่เพิ่ม จึงสรุป ได้ว่า ฉะนั้นนะครับ จึงได้ว่านะครับ เป็นลำดับ ไม่เพิ่ม และลู่เข้าสู่ และลู่เข้าสู่ศูนย์ โดยการทดสอบ อนุกรมสลับ เราก็จะได้ว่า อนุกรมสลับตัวนี้ของเรานะครับ มันก็จะ ลู่เข้า อันนี้เป็นข้อข้อความสองสองสตาร์นะนะครับพอตัวมันเองลู่เข้าแต่พอใส่ ค่าสมบูรณ์อนุกรมมัน ลู่ออกเราก็จะสรุปได้ ว่านะครับ เจ้าอนุอนุกรมนี้นะครับ มันก็จะ ลู่เข้ามีเงื่อนไข ในคลิปถัดไปนะครับก็จะ มาพบกับเครื่องมือ การทดสอบ เรียกว่าเป็นการทดสอบสุดท้ายเกี่ยวกับอนุกรม สลับก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ